ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับวันนี้ผมอยู่กับปืน Glock โมเดล 44 นะครับขนาด .22 LR นะครับซึ่งเป็น Glock โมเดลใหม่ล่าสุดที่ บริษัท Glock เนี่ยได้ออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมาเลยนะครับ ตัว Glock โมเดล 44 ตัวนี้นะครับมิติมันจะเท่ากันกับ Glock 19 Gen 5 นะครับผม ทั้งด้ามจับทั้งความยาวลำกล้องนะครับในส่วนของสเปคต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนสมาชิกอยากจะทราบนะครับก็ลองเข้าไปค้นหาดูในเว็บของบริษัท Glock ได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาลองยิงดูกลุ่มกระสุนก่อนนะครับ ผมจะลองยิงด้วยกระสุน เป็นกระสุน.22 ความเร็วมาตรฐานนะครับ อีเล่รุ่น Action นะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวถูกของกระสุนอีเล่เลยล่ะว่า Glock ตัวนี้ จะเคี้ยวได้ไหมติดขัดไหมนะครับ มาลองยิงดูกันเลยดีกว่า ยิงดูกลุ่ม5นัดก่อนนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ recoil นุ่มนะฮะ recoil นุ่มมาก ปืนแทบไม่กระดกเลยเป็นปืนที่ยิงสนุกนะครับกลุ่มกระสุนก็ นะครับกลุ่ม ยิงเร็วๆเห็นศูนย์ก็เหนียวนะครับเห็นศูนย์ก็เหนียวเลยก็อยู่ประมาณนี้ นะเป็นปืนที่เหมาะกับ ใช้ในการสันทนาการยิงเล่นนะครับแล้วก็ฝึกสุภาพสตรี ให้ยิง แบบจะได้ไม่กลัวปืนอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองยิงเร็วดูการทำงานของปืนนะครับ ปืนตัวนี้ เป็นระบบ blowback นะครับ เนี่ยมาดูแม็กใกล้ๆเนี่ยตรงนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ ตัวแม็กเขาจะออกแบบมาให้ใส่กระสุนได้ง่าย ครับ ให้ดึงลงมาเลยนะครับแล้วก็เอากระสุนเนี่ยวางลงไป ใส่ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ หรือจะใช้ฝึก เด็กๆก็ได้นะครับยิงในเชิงในการกีฬานะครับ ก็เหมาะเหมือนกัน ติดนะครับอันนี้กระสุน เก่าเอาออกดูดีกว่า เราใส่2แม็กเลยดูว่า ติดไม่ติดนะครับ2แม็กเนี้ยถ้า ยิงแล้วผ่านนี้ก็ เยี่ยมเลยนะครับคือ ทำไมผมถึงต้องใช้กระสุนความเร็วมาตรฐานนะครับเพราะว่า ในปืน Glock เนี่ย ใน เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี พวก conversion นะครับที่ทำมาสำหรับใส่กับปืน Glock ใช้กับโครง Glock ปกติเนี่ย มันจะต้องใช้กระสุน แรงสูงนะครับใช้กระสุนหัวแดงกระสุนแรงๆปืนมันถึงจะทำงานได้เรียบร้อยนะครับ แต่กระสุนหัวดำเนี่ยจากที่เคยยิง ไม่มีตัวไหนที่ผ่านเลยนะครับมันก็จะติดขัดยิงไปแคะไปนะฮะแต่ว่า Glock 44 ตัวเนี้ยสร้างมาสำหรับกระสุน.22 LR ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าใช้กระสุนความเร็วมาตรฐานมันจะ ใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ผมลองยิงเร็วๆดูนะครับ ว่าการทำงานของปืนจะติดไหมนะครับ ในกระสุน ความเร็วต่ำ แม็กแรกผ่านไปนะครับ 2 แม็ก เขียวเรียบนะครับ ยิงดียิงสนุกนะครับ แป๊บเดียวหมดไปครึ่งกล่องแล้ว <laughs> ก็กระสุน.22 ค่อนข้างเป็นกระสุนที่ราคาไม่สูงมากนะครับ เหมาะกับการ ใช้ในการฝึกฝนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณ Glock Knowledge Center นะครับ ที่ ได้ นำปืนกระบอกนี้มาให้ทางเราทดสอบแล้วก็ลองยิงนะครับ ขอบคุณมากครับ